พี่ต่อวิโรจน์
ก็ ใช่คือตอนเนี้ยพอเวลา รู้ว่าหลวงพ่ออุตตมะ มีคนกล่าวถึงมาก คนก็จะแบบเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง อ่าแล้วในการพิสูจน์ความเชื่อก็คือการไปศึกษาหาประวัติ พอเวลากดเข้าไปอ่านใน Google ปังพอเห็นวัตถุมงคลของท่านพอรู้เรื่องราวประสบการณ์ของท่านเดี๋ยวนี้มันกดเข้าไปมันไม่ได้ขึ้นแค่ อ่า Google นะมันขึ้น Facebook ด้วย
อืม
ก็จะเห็นเรื่องราวที่เขียนกันไว้ รู้เลยว่า พ่ออุตมะนี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าหลวงพ่อเกษม ต้องบอกว่าเหรียญเนี้ยนะ คนสมัยก่อนเขาเขาอยากให้สวยก็ไป ทำให้ท่านมีปาก
เหรอจริงเหรอ
ก็ปกติปั๊มแล้วมันก็ติดไง
พอดีวัดบ้านยางพี่ต่อวิโรจน์
อ่านี่คุณต่อนี่เขารู้เรื่องราวพระราชบุรีเยอะซึ่งการซึ่งกระบอกของเหรียญ
อ่า
ปู่ดีอ่ะ มันจะมีรอยชำรุดตรงเนี้ย มันจะเป็นแทบทุกเหรียญ
อืม
ถ้าหาเขาเรียกว่ารอยรอยรอยย่นตรงนี้ได้นะ ก็
รอลิปจิก
อ่าบางคนเรียกรอยเล็บจิก ก็เป็นนะ จุดจุดหนึ่งที่เป็นร่องรอยจากการผลิต
อืม
อ่าแต่ถ้าดูความเก่าดูอะไรก็ไม่ต้องสงสัยเลยในเหรียญนี้
จิกจิกอ่า
อ่า
ทฤษฎีอาจารย์โอใช้ดูพระได้จริงๆ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
โอเค อันนี้ก็คือเหรียญปู่อินเมื่อทำการ นะฮะ ล้างเสร็จ ใช่ เห็นไหมครับตาลึกไม่มีขยะแล้วผมใช้คำอย่างนี้ครับว่าคนที่ ไม่ได้ศึกษาพระเครื่อง จะไม่มีวันรู้ว่าคนที่เขาศึกษาพระเครื่องแล้วเนี่ยดูเป็นแล้วเนี่ย เขาเล่นพระยังไง อ่า มันเหมือนคนที่ซ่อมรถเป็นกับคนซ่อมรถไม่เป็นอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าคนซ่อมรถเป็นอ่ะ
อืม
เขาซ่อมยังไง นะมันเหมือนคนที่ ใช่ไหมอ่า แทงสนุกเก่ง
อืม
กับแทงยังไม่เป็นอ่ะ ไม่รู้ว่า ความรู้สึกโมเมนต์มันต่างกันอย่างไร ผมจึงบอกว่าถ้าคุณอยากจะเล่นหาอะไรก็แล้วแต่ ถ้าอยากจะเล่นจริงจังต้องเสียเวลาศึกษา อ่าต้องเสียเวลาศึกษาก่อนสะสม นะครับแต่ถ้าคุณไม่คิดจะเล่น คุณอยากจะขาย
อืม
คุณก็ไม่ต้องไปหวงไม่ต้องไปคิดมาก เมื่อจะไม่เล่นแล้วนี่ อ่าแต่เมื่อไหร่ที่คุณจะเล่นจะสะสมคุณต้องศึกษาในพระองค์ที่คุณมี ไม่ได้ยากอะไรเลยครับ หลักการการนะ บริหารจัดการกับวัตถุมงคลที่เรามี ครับพี่ลีว่างนี่
จริงครับสะสมต้องศึกษาก่อนสะสมเหรียญสวยขึ้น เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่า พี่ทวีเป็นนักสะสมที่ดีพี่ทวีเป็นเจ้าของกิจการที่ดีของลูกน้องและพี่ทวีเป็นนักสะสมไอดอลของพวกเรา
นี่
อ่า ถ้ากระไหลทองเต็มแสนกว่ามีแน่ครับองค์นี้จริงครับต้องศึกษาก่อนสะสมพี่คมสันไอใจอารี
อ่ะ นะครับ โอ้เพื่อน
รอประมูลเลยครับเหรียญนี้อาจารย์
โอ้โหเพื่อนๆนี่ ก็นะ วันนี้ ถามว่า ถ้าเหรียญในเมืองราชบุรีเหรียญที่ราคาสูง อ่าเหรียญที่ราคาสูงและเหรียญที่มีประสบการณ์ นะ ตลอดเวลาเรื่องเล่าประสบการณ์ไม่เคยเสื่อมคลายก็คือปู่อินวัดโบสถ์นะครับ
สวัสดีพี่สุรสิทธิ์ครับ อ่าสวัสดีครับพี่สุรสิทธิ์ครับสวัสดีครับพี่ แสดงความยินดีกับคุณทวีด้วยครับขอให้มีความสุขมีสุขภาพดีๆครับผมพี่พันเทพ
อ้าว นะ ก็ ยังไงอีกถามกันเข้ามามีอะไรก็สอบถามกันเข้ามา
เจ้าของตำนานเหรียญหยุดกระสุน น้ำมนต์ของท่านฉุบชีวิตคนได้ท่านเก่งจริงพี่โกงมันโปงอ่า เหรียญหลักแสนอีกหนึ่งเหรียญเมืองราชบุรีครับปู่อินวัดโบสถ์รุ่นแรก อือ
อ้าวนะครับก็ วันนี้ ปู่อิน นี่
พระราชบุรีควรได้อยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญพระคณาจารย์พี่สตีเวน
ไม่ ไม่นะ เขาเรียกอะไรนะเอาว่า รู้แล้วจะรู้คุณค่า เรามีพี่ๆมาพิมพ์ข้อมูลต่างๆคุณอยากรู้อะไรคุณถาม นะ
ผมรอหลวงพ่ออุตตมะครับพี่สมบ้านนอก หลวงปู่อินวัดโบสถ์ครับอ่าหลวงปู่อินท่านเป็นพระที่มีอภิญญาสูงสายเหนียวเสื้อเกาะเมืองโพธาราม
อ้าวนะครับ ก็ปรากฏว่า นะหนึ่งเหรียญในค่ำคืนนี้ นี่
หลวงปู่เข็มวัดม่วงมีลมดำไหมครับพี่นุชนา
สมัยก่อนยังไม่มีลมดำครับ
รอประมูลหลวงปู่อินวัดโบสถ์ครับ แรกๆก่อนจะเข้ามารู้จักอาจารย์โอ๊ตผมก็อยากขายพระแพงๆกับเขาแต่พอได้พบสันขวานผมกลับหาพระแพงๆ พระแพงจริงๆและแปลก ที่กลับไม่ห่วงพระไม่ขายซะงั้นไม่อยากขายและ ยังไม่เคยขายสักครั้งเลยแปลกแต่จริง
ขอบคุณครับก็เมื่อเราศึกษาจนเป็นแล้วอ่ะไม่งงอ่ะ ไม่สงสัยอ่ะ เราจะเจอตัวตนของเราว่าเรามองวัตถุมงคลพระเครื่องไปเป็นแบบไหนครับนะฮะ
จริงครับผมว่าพระราชบุรีควรจัดอยู่ในเหรียญเบญจภาคี เพราะพระราชบุรีหลายท่านเก่งมากและสร้างก่อนเบญจภาคีหลายๆที่ครับ ใครไม่อยู่พลาดแน่นอน
นี่
กีบบัวหลวงพ่อดิ่งใช่ไหมครับ
นี่ใครตอบถูกสุดยอดเลย
อ่า
เก่งมากๆครับนี่ และอันเนี้ยเหมือนจะมีจานนะ
อืม
พระบางอย่างเวลาไม่ขึ้นจอไม่เห็นหรอกครับ
ปู่อินเท่าไหร่ครับ
นี่มีจานจริงด้วยโอ้โหนี่
โอ้
นี่มีจานจริงด้วยเพื่อนๆ
มีจานสี่ตัว
น่าจะห้าน่าจะนะโมพุทธายะเลย
อืม
อ่ะมาพอเวลาตอบถูกก็สุดยอดนะฮะ
มีจานพอดิ่งอ่า พอดิ่งบางงัวครับองค์นี้ขอราคาด้วยอาจารย์ ปู่อินเท่าไหร่ครับพี่ทิเบต
ปู่อิน พี่เพื่อนๆว่าปู่อินสภาพนี้เท่าไหร่ นะเพื่อนๆว่าหลวงปู่อินนี่รุ่นอะไร แล้วสภาพนี้ราคาเท่าไหร่เออ
รุ่นแรกสวยๆเป็นแสนอยู่แล้วครับ
นี่ อ่านะครับ
อ่ามีจานใช่ครับพี่
โอ้แล้ววันนี้
แบบนี้แปดหมื่นสบายสบาย
ต้องบอกว่าบางคนน่ะรู้ราคาแต่ว่า รอว่าเมื่อไหร่จะมีทุนทรัพย์มาเก็บ
อืม
อ่า บางคนน่ะรู้ราคานะรอว่าเมื่อไหร่จะมีทุนทรัพย์มาเก็บแต่พระเครื่องบางอย่างอ่ะพอการเวลาเปลี่ยนไปอ่ะมูลค่าก็สูงขึ้น นะครับ
สภาพนี้มีหกหมื่นแน่อ่าเมกพัดแบบเข้าใจง่ายก้าวถึงยุค ธรรมชาติรังสรรค์
โอ้แล้ววันนี้ได้เหรียญรุ่นแรกพอด นี่ บล็อกแรกคือบล็อกไม่มีผด
หลวงปู่อินมีจาน ก็เหรียญที่สองที่เคยเห็นจากหลายสันขวานทั้งสองเหรียญ
นี่บล็อกแรกไม่มีผด
เป็นหมื่นครับเหรียญนี้
อ่ะ
เหรียญเหนียวเมืองบ้านโป่ง
เหรียญที่เหรียญวัดเหรียญของอำเภอบ้านโป่งหลังปีสองพันห้าร้อยที่มีมูลค่าสูงที่สุด โอ้พี่ธรรมกุลบอกแปดหมื่นปู่อินใช่ไหมจะได้ไหมแปดหมื่น
ปู่อินปู่อินเป็นไฮไลท์หรือเปล่าครับพี่สุพจน์อ่า
คือช่วงต้นๆน่ะ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ นะครับ เห็นพระเครื่องกัน
เมื่อวานเห็นอันปาก้า
เมื่อวานเห็นอาปาก้าอาปาก้าหลวงพ่ออะไรเอ่ยครับ
หลวงพ่ออะไรครับพี่ว้าวอีกแล้ว
ไม่ว้าวก็ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆนี่
สบายดีครับอาจารย์
เพราะว่า โอ้โห
เรียนหลวงพ่อออดไม่มีกากหลักหมื่น
ต้องบอกว่าวันนี้ราชบุรีแบบ นะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้ราชบุรีสายเหนียวแบบ นี่
มาทั้งพ่อออสทั้ง หลวงพ่อลินเลยอ่าโอ้โห
อ้าวโอเค
สายเหนียวราชบุรีเลยครับวันนี้
ดูสิมีอะไรอีก
เจ้าของเหรียญหมู่ไฟหลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาว
อ้าวนี่ ก็ ให้รู้จักพระเครื่องกันหลากหลายเยอะๆแอดมินตามหมอให้หน่อยสิลูกแป๊บหนึ่ง อ้าว อันนี้เขาเรียกรูปถ่ายหลวงพ่ออะไร ค่านิยมประมาณเท่าไหร่เออ นะรูปถ่ายหลวงพ่ออะไร
รูปหลวงพ่อกลวยหลักแสน
โอ้เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้ผม นะ ชุดเหมามีรูปหลังตะกรุดพ่อกวย
ทีเด็ดทั้งนั้นรูปหลวงพ่อกลวยพ่อกลวยหลายแสน หลวงพ่อกลวยหลักแสนอ่าหลักแสนต้องมีพี่จีวิเศษพ่อกลวยหลักแสนพี่จักรยอดแหลม รูปพ่อกลวย
อ่ารูปพ่อกวยปีสองหนึ่ง
พ่อกลวยพี่วิรัตโพงาม ปีสองหนึ่งครับพี่วีรยุทธ์มัจฉาบารมีพ่อกลวย
ดูกระดาษให้ตรงยุค
หลักแสนสวัสดีพี่บารมีหลวงพ่อกลวยสิทธิ์พ่อกลวยครับ
อ่าถ้าเรามานึกถึงอาภาพย้อนยุค ก็จะใหม่กว่านี้
สวัสดีพี่เอกวัฒนเมธีครับ
ครับอ่ะรู้เพราะกวยเนี่ย
รออาจารย์ประมูลรูปบานนี้แสนอัพครับบานนี้
นี่
ภาพยนตร์ยุคนี้ลงหยิบให้ดูครับ
รูปหลวงพ่อกลวยปียี่สิบเอ็ดราคาต้องแพงกว่าราคาเมื่อคืนวานครับพี่ดุสิตแก้ววานิช
ย้อนยุค
นี่ถ้าเป็นรูป ย้อนยุคต่างกันไหม
อืม ต่างกัน
ความเก่าต่างกันเยอะไหม ซึ่งถ้าคุณไปดูรูปพระเกจิไม่ดังอ่ะ ก็จะกระดาษถ้าปีสองหนึ่งเหมือนกันก็จะกระดาษเท่ากัน
อืม ต่างกัน บานนี้พร้อมกรอบทองผมว่าริมริมสองแสนครับ
นี่
อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยผมไม่ได้ขิงนะช่วงนี้ใครจะแรงเท่าพ่ออุตมะไม่มีครับเพราะในสนามคุยแต่เรื่องเรื่องหลวงพ่ออุตมะ fever สุดๆแต่แปลกนะครับไม่มีวัตถุมงคล หลวงพ่ออุตมะที่นิยมให้ซื้อเลยครับพี่ต่อวิโรจน์
ก็ ใช่คือตอนเนี้ยพอเวลา รู้ว่าหลวงพ่ออุตมะ มีคนกล่าวถึงมาก คนก็จะแบบเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง อ่าแล้วในการพิสูจน์ความเชื่อก็คือการไปศึกษาหาประวัติ พอเวลากดเข้าไปอ่านใน Google ปังพอเห็นวัตถุมงคลของท่านพอรู้เรื่องราวประสบการณ์ของท่านเดี๋ยวนี้มันกดเข้าไปมันไม่ได้ขึ้นแค่ อ่า Google นะมันขึ้น Facebook ด้วย
อืม
ก็จะเห็นเรื่องราวที่เขียนกันไว้ รู้เลยว่า พ่ออุตมะนี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าหลวงพ่อเกษม
โยพอได้พอ
รู้เลยว่าหลวงพ่ออุตมะนี่ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าปู่หลิว
รูปสองหนึ่งแท้ดูง่ายครับรูปนี้เช่าจากอาจารย์โอ๊ตสบายใจที่สุดแล้ว
โอ้เหรียญปู่ดีบ้านยาง
คลิปที่อาจารย์โอ๊ตได้สอนเอาไว้ต่อไปจะเป็นตำราและเป็นตำนานแน่นอนครับเพราะใช้ได้จริงๆผมได้พิสูจน์กับตัวเองมาแล้วความรู้ที่ทำให้คนดูพระไม่เป็นอย่างผมก้าวกระโดดไปเกินตัว เกินวัยอย่างไม่น่าเชื่อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนายเห็นป่ะก็แสดงว่าถ้าเกิดว่า
ดีว่า
ตั้งใจที่จะเอาวิธีที่ผมบอกไปศึกษาพระคุณก็ดูพระได้ อ่าถ้าดูไม่ได้ก็คงไม่มีคนมาพิมพ์บอกนี้แบบที่เห็นนี้
หลวงพ่ออุตมะท่านเป็น
ปู่อินใช่ไหม
พระที่เก่งและศักดิ์สิทธิ์จริงครับพิธีละ
อ่านี่วันนี้ก็มีพ่อออส นี่ปู่อินปู่อินนี่หลวงพ่ออะไร นี่
เก็บพระราชบุรีไม่เคยขาดทุนเลย อ่า เหรียญเดียวที่ทันชีวิตผู้ดีบ้านยาง
โอ้นี่ฮะ ต้องบอกว่าเหรียญเนี้ยนะ คนสมัยก่อนเขาเขาอยากให้สวยก็ไป ทำให้ท่านมีปาก
เหรอจริงเหรอ
ก็ปกติปั๊มแล้วมันก็ติดไง
พอดีวัดบ้านยางพี่ต้อวิโรจน์
อ่านี่คุณต่อนี่เขารู้เรื่องราวพระราชบุรีเยอะซึ่งการซึ่งกระบอกของเหรียญ
อ่า
ปู่ดีอ่ะ มันจะมีรอยชำรุดตรงเนี้ย มันจะเป็นแทบทุกเหรียญ
อืม
ถ้าหาเขาเรียกว่ารอยรอยรอยย่นตรงนี้ได้นะ ก็
รอเล็บจิก
อ่าบางคนเรียกรอยเล็บจิก ก็เป็นนะ จุดจุดหนึ่งที่เป็นร่องรอยจากการผลิต
อืม
อ่าแต่ถ้าดูความเก่าดูอะไรก็ไม่ต้องสงสัยเลยในเหรียญนี้
จิกจิกอ่า
อ่า
ทฤษฎีอาจารย์โอใช้ดูพระได้จริงๆ
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย